วิดีโอนี้นะคะ คุณมีความโดดเด่นอย่างไรนะ โดดเด่นดูดีในเรื่องใดนะคะ พลังงานคุณโดดเด่นดูดีในเรื่องใด ความฉลาดหลักแหลม ความมีไหวพริบดีนะคะ รู้จักแก้ปัญหา เป็นคนที่เอาตัวรอดนะคะ ได้ดี โอเค พลังงานของคนที่ คุณมีทั้ง EQ IQ นะคะ แล้วก็เข้าใจโลกนะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้ เข้าใจโลก อาจจะมีประสบการณ์นะคะ หรือว่าผ่านประสบการณ์ต่างๆมาเนาะ จนเข้าใจโลก เข้าใจผู้คน เข้าใจสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ ได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่มีวิริยะอุตสาหะมาก คือเป็นคนที่มีความบักบั่นนะคะ ภาคเพียรและพยายาม เนาะ ไม่ท้อใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากเย็นแค่ไหนนะคะ หรือ คือต้องบอกว่าผู้คนนะคะ เขาจะมองเห็น พลังงานที่คุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะคะ ไม่ย่อท้อ เนาะ คือไม่ถอยนะคะ พลังงานของคนที่มีความมุมานะบักบั่นอย่างมาก มีพลังงานนะ ต้องบอกว่ามีพลังงานของความ dark เหมือนกันนะคะ อาจจะแบบดูลึกลับอะ มีพลังงานที่อาจจะดูลึกลับ น่ากลัว นะคะ ซึ่ง ผู้คนเขาอาจจะเนาะในบางคนนะกันนะคะ บางคนก็อาจจะมีหลายๆคนอาจจะมองเห็นนะความโดดเด่นดูดีเหล่านี้ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งในบางคนเขาอาจจะมองเห็นถึงพลังงานความ dark นะคะ พลังงานของ ความน่ากลัวบางอย่างที่คุณอาจจะปกปิดซ่อนเร้นนะคะ หรือมีพฤติกรรมหรือการกระทำบางอย่างนะคะ ที่อาจจะยากต่อการคาดเดา นะคะ อาจจะเดาทางยากเนาะ หรือว่า มีความ ที่ อย่าให้ร้ายอะไรแบบนี้เนาะ มันก็มีความร้ายๆบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในตัวคุณนะคะ เนาะ มองว่าเป็นพลังงานที่คุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เป็นนักริเริ่มอะนะคะ น่าจะมีพลังงานหรือเป็นคนที่ชอบริเริ่มทำอะไรแปลกใหม่ นะคะ สามารถเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ หรือเป็นจุดเริ่มต้นให้ใครหลายๆคนมีไอเดียหรือว่าได้ทำตามเป็นอย่างดี นะคะ พลังงานของคนที่ดูเหมือน แน่นอนอะถ้าลองเป็นพลังงานของคนที่ช่างคิดมีจุดเริ่มต้นก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ช่างคิด ช่างทำนะเพราะนั้นเลยทำให้คุณเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบนะคะของใครหลายๆคนนะคะ ในเรื่องของ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม การกระทำพฤติกรรมการงานนะคะ คุณน่าจะมีผลลัพธ์นะหรือได้สร้างสรรค์นะคะอะไรหลายๆอย่าง แล้วทำให้ผู้คนเนี่ยเขามองเป็นแบบแผนแบบอย่าง นะคะ พลังงานของการฟื้นฟู การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่จมปลักนะคะ อยู่กับ สิ่งเดิมๆ หรือเป็นคนที่พร้อมมาหาในการเริ่มต้นใหม่ หรือพร้อมที่จะเยียวยาตัวเองอยู่เสมอ นะคะ พลังงานของการเปลี่ยนถ่าย ถ่ายเท นะคะ ความดูดีและโดดเด่นเนาะ พลังงานใบนี้นะคะ ต้องบอกว่า คือเป็นพลังงานของความไม่พอใจ ความโกรธอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นลักษณะที่แสดงให้เห็นนะคะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีความชัดเจนพอสมควรนะ กับการเลือกอะค่ะ เลือกสรรสิ่งต่างๆเนาะในชีวิตนะ มีความชัดเจนว่าอะไรที่คุณอาจจะแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะ หรือรู้สึกไม่ได้อะ คุณน่าจะแบบไม่ฝืนนะ คุณเลือกที่จะแบบว่า ตอบปฏิเสธนะคะ หรือว่าหันไปทำสิ่งอื่นนะคะ เนาะ เพราะนั้นคุณน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของการปฏิเสธนะคะ หรือว่าการแสดงออกบางอย่างต่อสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ควรอะไรแบบนี้ นะคะ พลังงานของการเรียนรู้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้ ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้ เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ ใจกว้างนะ ถ้าลักษณะแบบนี้คือใจกว้างค่ะ เพราะคุณพร้อมรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมเรียนรู้นะ ความผิดพลาดคำแนะนำต่างๆ เป็นคนที่เปิดรับแล้วก็ชอบการผจญภัยนะคะ คือมองว่าน่าจะเป็นพลังงานคนที่ใจกว้างมากๆอะนะคะ ใจกว้าง สิ่งที่แตกต่างสำหรับคุณนะมันคือความสวยงามอะค่ะ มันคือความสวยงาม คือความหลากหลาย ใน ความหลากหลายของสิ่งแวดล้อมของโลกนี้อะไรเงี้ย แล้วก็พลังงานของคนที่ดูอู้ฟู่ ดูเป็นคนที่เพียบพร้อม น่าจะใครมองเข้ามานะคะ เขาก็อาจจะมองเห็นถึงพลังงานที่ดู มีทั้งเงินทอง วัตถุเงินทอง ความสุข นะ ความรู้ความสามารถ ความแบบเต็มอิ่มค่ะ ในตัวเอง เป็นพลังงานที่ ดูมั่นคง แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ แล้วก็ใบสุดท้ายนะสำหรับวิดีโอนี้ก็คือ ความโดดเด่นนะของคนที่ดูมีปัญญา ดูฉลาดหลักแหลม เป็นคนที่ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรซ้ำคนอื่นนะคะ ไม่ชอบอะไรที่เหมือนกับคนอื่น คือจะชอบคิดอะไรใหม่ๆ คิดอะไรแปลกใหม่นะ ไม่ชอบทำตาม แต่ชอบที่จะสร้างองค์ความรู้หรือว่าสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขึ้นมาใหม่ ลองอะไรใหม่ๆ คิดในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ถึงนะคะ หรือไม่กล้าคิดไม่กล้าทำนะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เชื่อว่าคุณน่าจะได้เป็นหนึ่งในหลายๆคนนะคะ ที่ ได้สร้างสรรค์ มีกิจกรรม มีการงานนะคะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะขึ้นมาที่มัน ดูโดดเด่นแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ เผลอๆเป็นต้นแบบนะคะ ให้กับใครหลายๆคนนะคะ